เก้าโมงหาเที่ยงนะเก้าโมงหาเที่ยงนี้คนแบบน่าจะแน่นสุดๆเลยล่ะ นะตอนนี้ก็เห็นอ่า พี่น้องฝั่ง อ่าเมียนมานะ
กราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุคูสุคนเนาะ เอฟ ซี ทางต่างประเทศแล้วก็ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้นสุวรรณพล Channel เนาะอยู่กับพาวอ้นคนเก่าคนเดิมเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ เป็นมื้อใหม่เนาะ มื้อใหม่ปีใหม่ <laughs> ปี สองพันยี่สิบสี่เนาะทุกคนเนาะสบายดีขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้บ่าวอ้นก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาแชร์เนาะจะมา เบิ่งภาพบรรยากาศ มื้อฉลองวันปีใหม่ของประเทศเพื่อนบ้านของเฮานั่นก็คืออ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะว่าบรรยากาศ อ่าการเฉลิมฉลองวันที่หนึ่ง อยู่พุ่นเป็นแบบใดเนาะทุกคนทุกคนเนาะแล้วก็จะเป็น แบบใดแน่เนาะทุกคนคนไทย จะไป เที่ยวไสแน่เนาะเป็นที่นิยมเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะวันนี้ก็ขอขอบใจคลิปต้นฉบับจากช่องอ่า เอส แอล Zero Channel นะทุกคนเนาะก็เป็น YouTube ของพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะขออนุญาตอ่าเจ้าของคลิปเด้อ อ่าถ้าไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมบ่าวอ้นเนาะว่าบรรยากาศเป็นแบบใดบ่าวอ้นก็อยากเห็นคือกันเนาะว่าการเฉลิมฉลองอยู่ประเทศไทยนั้นเป็นแบบใดทุกคนไปไปเบิ่งกัน
สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตัวในศูนย์กายอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะทุกคน
สบายดีเนาะบ่าวศูนย์เนาะ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะทุกคนนะรับศักราชใหม่ปีใหม่วันใหม่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่ามีแต่ความสุขนะทุกคนนะสมปรารถนา
บ่าวศูนย์ก็เช่นกันเด้อ
ทุกอย่างทุกคนนะวันนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศนะวันที่หนึ่งมกราคมทุกคนนะก็ให้เข้าฟรีเหมือนกับทุกปีนะคนนะชาวอ่าเมียนมาก็จะมารอ เข้าวัด พระแก้วนะตั้งแต่เช้าๆเลยทุกคนนะ
โอ้ อยู่ที่วัดพระแก้วเนาะทุกคนป๊อคนหลายขนาดเลยทุกคน
แบบนี้เลยคือแบบคนเยอะมากทุกคนนะ
อ๋อ
คนเยอะมาก
คนมาท่าเข้าวัดเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นการเฮ็ดบุญเนาะต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนเนาะ
นี่พี่น้อง บรรยากาศล่าสุดพี่น้องเลย
อยู่ที่วัดหอพระแก้วทุกคนบ่าวอ้นยังบ่เคยเห็นจักเทื่อทุกคน
อ่าตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ อ่าเจ็ดโมงเช้านะทุกคนนะผู้คนก็จะมารอ
อ๋อเจ็ดโมงคนหลายปานนี้เนาะ
เข้าไปยังอ่าวัดพระแก้วนะเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะชาวไทยเองก็มาเยอะวันนี้นะ อ่ามากราบไหว้ขอพรองค์พระแก้วมรกตนะทุกคนนะ อ่า รับศักราชใหม่ทุกคนนะปีใหม่วันใหม่ใครๆก็อยากจะมาอ่าทำบุญกันทุกคนนะ
แม่นแล้วทุกคนเนาะทำบุญ
กราบไหว้ขอพรกันตรง
ปีใหม่เนาะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคล
อ่าวัดพระแก้วนะทุกคนนะเดี๋ยววันนี้ศูนย์ก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรเหมือนกันนะ ก็ สวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะทุกคนนะก็คือบรรยากาศไปเดี๋ยวซุนพาเดินชมภาพบรรยากาศนะเราต้องไปต่อแถวกันด้านหลัง
โอ้ อันนี้เขาต่อคิวกันนะทุกคนเนาะ ต่อแถว ต่อคิวเรียงแถวกันทุกคน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ
อ่าคนไทยกับคนต่างชาตินะจะเข้าคนละฝั่งกันทุกคนนะคนไทยก็ต้องได้เข้าก่อนนะ
อ๋อโดย
เป็นธรรมเนียมคนไทยได้เข้าก่อน
คนไทยแม่นจะได้รับสิทธิ์เข้าก่อนนะทุกคนเนาะ คนต่างประเทศแม่นต้องได้เข้าตามหลังเนาะทุกคนตัวนี้
มากันเยอะมากๆนะ
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ ทุกคนที่อยู่ ก็อยู่ในแถวเลยทุกคน
อ่ะขนาดตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะทุกคนนะเจ็ดโมงเช้านะยังขนาดนี้เลยนะไม่อยากจะนึกภาพตอนอ่าเวลา
คนหลายอีหลีเจ็ดโมง
อ่าเก้าโมงหาเที่ยงนะเก้าโมงหาเที่ยงนี้คนแบบน่าจะแน่นสุดๆเลยล่ะนะตอนนี้ก็เห็นอ่าพี่น้องฝั่งอ่าเมียนมานะเริ่มทยอยกันมาแบบไม่ขาดสายเลยนะ
โอ้ มีชาวพ ชาวพม่าไปพร้อมเนาะทุกคนเนาะ บ่ว่ามีชาวลาวเราไปบ่ทุกคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อ่าเอาราวเด็กมากั้นไว้ทุกคนนะเพื่ออ่าเพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะกั้นไว้
อืม สุดยอดเจ้าหน้าที่เนาะ เพิ่นดูแล
อ่าทุกคนนะตอนนี้ศูนย์ก็ยืนอยู่ด้านหลังเลยนะปกตินะถ้าประมาณสักเก้าโมงนะแถวนะอ่าหางแถวนะจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ทุกคนน่าจะอยู่แบบหลังไปกว่านี้อีกนะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ว้าว จะจะมีคนมาเพิ่มอีกโดน
อ่านี่ก็มาอัปเดตภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูชมนะทุกคนนะนี่ก็จะมีผู้คนทยอยมากันเยอะแล้วนะนี่ตอนเช้าเช้าเจ็ดโมง
โอ้ คนกำลังย่างมาอีกเหรอ เห็นบ่ทุกคน
นี่นะทุกคนนะถ้าอ่าทางวัดพระแก้วนะให้เข้าชมฟรีให้เข้าอ่าไปยังวัดพระแก้วนะคือถ้าฟรีนะต้องเข้าทางนี้ทางเดียวทุกคนนะตรงอ่าถนนสนามไซนะทุกคนนะตรงนี้ก็จะมีผู้คนมายืนรอเข้าคิวนะเดี๋ยวอ่าวัดพระแก้วก็น่าจะเปิดแล้วทุกคนตอนประมาณประมาณสักแปดโมงนะ
อ๋อ เพิ่นเปิด เพิ่นเปิดแปดโมงนะทุกคน เพิ่นให้เข้าชมฟรีเนาะทุกคนเนาะ โดยที่บ่ได้เสียเงิน
ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคนยังไม่เยอะมากแต่นี่ขนาดยังไม่เยอะนะทุกคนนะยังขนาดนี้เลยนะ <laughs> ถ้าเยอะนี่จะขนาดไหนนะน่าจะแบบอ่าเต็มวัดพระแก้วเลยทุกคนนะตอนประมาณสักอ่าเก้าโมงหาสิบโมงนี่คือแบบน่าจะเข้าไม่ได้เด้อ
สวยงามเนาะ ถนนถนนหนทางเนาะทุกคน
เนี่ยตรงนี้ก็คือถนนสนามไซนะทุกคนนะเขาก็เอาราวอ่าราวเหล็กมากั้นเอาไว้นะเพื่อเป็นความเพื่อเป็นอ่าความระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยของผู้คนที่มาอ่ายังวัดพระแก้วนะทุกคนนะเนี่ยดูเนี่ย
ว้าว กำแพงสูงขนาดนะทุกคนเนาะ กำแพงสีขาว กำแพงวัดนะทุกคน
นะตัวนี้ก็จะมีป้ายห้ามจอดนะทุกคนนะรถทุกชนิดนะที่เจ้าหน้าที่เอามาตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะทุกคน
โอ้คิวบักหลายๆทุกคน ย่างไปต่อคิวได้เลยเนาะ
นี่ทุกคนตรงนี้เขาก็จะแบ่งกันนะคนไทยคืออยู่ขวามือนะ ทำอ่าทหารทหารหน้าเข้าอะไรเนี่ย ทหารหน้าเข้านี่คนไทยจะอยู่ขวามือนะ คนต่างชาติจะอยู่
อ๋อ
ซ้ายมือนะคนไทยเข้าก่อน
อ๋อทุกคนเนาะ คนหลายขนาดเลยทั้งสองฟากทาง สองฟากฝั่งเนาะประตูโค้ง บางคนน่าจะมาท่าแต่เช้าเนาะคนเนาะเพราะเพราะว่าจะได้อ่าต่อแถว อ๋อสวยงามขนาดทุกคน บ้านเมืองเนาะบ้านเมืองสวยงาม กำแพงวัดสีขาวล้วนเลย
นี่ทุกคนคนไทยต้องอยู่ผังนี้นะถ้าหันหน้าเข้าอ่าประตูก็คนไทยอยู่ขวามือนะคนต่างชาติอยู่ซ้ายมือ นะทุกคนนะคนไทยก็ไล่เข้าก่อนนะ แบบนี้คือแบบผู้คนมาเยอะแล้วนะเริ่มเยอะขึ้น ทุกเวลาแล้วเนี่ยแบบนี้
อ๋อทุกคนเนาะ อ๋อกำลังย่างมาหลายคนเติบเลยทุกคน เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อำนวยความสะดวกเฮ็ด อ่าจัดความเป็นระเบียบทุกคนเนาะอ๋อ ราวเหล็กเพิ่นจะกั้นเป็นอันนั้นเลยทุกคน
โอ้โหทุกคนตรงนี้คือเป็นมุมที่เห็นวัดพระแก้วได้สวยมากๆนะทุกคนนะมุม อันดับโลกทุกคนนะมุมระดับโลกจริงๆนะทุกคนนี่
ว้าว
พอติโทนนะจะมองเห็นแบบ พระปรางไหมทุกคนนะอันนี้เขาเรียกพระปรางไหมถ้าถ้าศูนย์พูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคน
สวยงามนะทุกคนเนาะ
นะตั้งสง่าอยู่อ่าตรงหน้าวัดพระแก้วนะข้างในนะทุกคนนะ
โอ้ยว่าโอนสิมีบุญวาสนาได้ไปบ่เนาะวัดพระแก้วนี่เนาะจะไป
งดงามมาก เอ่อติโท
ไหว้พระเนาะทุกคน
กล่าวเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็ จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตภาพบรรยากาศล่าสุดนะทุกคนนะวันที่หนึ่งธันวาคม ไม่ใช่พูดผิดขอโทษทีทุกคน วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ
โอเคเนาะตอนนี้ก็อ้นก็ได้เบิ่งคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ ได้เห็นเนาะผู้คนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะมีความอ่าเลื่อมใสใส่ศรัทธาเนาะทุกคนในพุทธพุทธศาสนาเนาะทุกคนเนาะก็ต้องมีศรัทธาอันแห่งกล้าเนาะที่จะไปเนาะเพื่อไปไหว้ขอพรนำพระแก้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อ้นก็ได้เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียบร้อยเนาะการเรียนแถว ต้องมีความมานะอดทนเนาะทุกคนเนาะต่อแถว แล้วก็ได้เห็นอ่าเจ้าหน้าที่เนาะเพิ่นก็ไปอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเนาะอันนี้สุดยอดหลายเนาะเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็อ่าคลิปนี้ก็เห็นแล้วก็อ้นก็อยากอยากอยากมีโอกาสไปไหว้อ่าขอพรเนาะนำพระแก้วเนาะอยากไปเนาะทุกคนเนาะอยากไปไหว้พระขอพรบ่ฮู้ว่าชาตินี้สิได้สิมีบุญฮอดจอดถึงบ่เนาะทุกคนเนาะก็ถ้ามีเงื่อนไขได้ไปก็คือสิดีทุกคน <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะขอบใจ เอฟ ซี มาทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ้นแน่นะเพื่อจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าลาทุกคนไปก่อนเนาะอ่ะบ๊ายบาย